ลงเก็บผักกันจอง ได้มากำหนึ่ง ปลาผักกันจอง ที่จริง มันหัวตะมีด้วยนี่ มันเป็นหมองล่างรถเขาย่ามเขาแลนมา จากในป่าเขาก็ล่างรถหมองนี้เขาจังแลนขึ้นไปพูนหนทาง ประตูทางออก มาเกิดจังใดพวกนี้ผักกันจอง ที่จริงมันอยู่พี่ นี่มีขว้างหนึ่งอยู่ในนี่ มีขว้างหนึ่งอยู่ใน ในตรงนี้ เอา ขว้างไปใส่ นี่ นี่เป็นคว้างลงไปนี่ คว้างน้ำแล้วมีอีกขว้างหนึ่งอยู่เสือพูน สองขว้าง ปลาไหลก็จะมีอยู่นี่ขว้างนี่ก็ได้ แต่ว่าพอได้ใช้ปลาไหล มีหมูเขาจะมาใส่อยู่ โอเคมื้อนี้ก็ ซ้ำนี่ มันกันจองกำหนึ่ง พอได้ไป ฝากคุ้มเขาเจ้ากิน มากินเจ้าของบ่กินดอกมาเก็บไปสิ โอเคครับซ้ำนี่สักก่อนเดินทางกลับแล้ว ออกคนละบัด หน้าประตูใหญ่บัด แวบ ไปขึ้นรถเมล์แล้วก็กลับ สำหรับผักกันจองก็มีแค่นี้สวัสดีครับ